วันที่ 1 กันยายน 2566 นางนวลพรรณล่ำซำ หรือมาดามแป้ง ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ได้แต่งตั้งนายธีราทรบุญมาทัน เป็นกัปตันทีมช้างศึก ชุดชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 และรองกัปตันทีม คือนายธีรศิลป์แดงดา และนายฉัตรชัยบุตรพรหมค่ะ ซึ่งมาดามแป้งได้กล่าวว่า บรรยากาศที่แคมป์ตอนนี้ดีมาก ชัดเจนว่าทุกคนมีความมุ่งมั่น และตั้งใจเต็มที่ ซึ่งตอนนี้เรามีผู้เล่นแล้ว 20 คน ขาดแค่ 3 คนจากต่างประเทศ ส่วนเรื่องกัปตันทีม แป้งพูดคุยกับทีมโค้ชมาโน่แล้ว สรุปว่าเราจะตั้งธีราทรทำหน้าที่ครั้งนี้ เพราะมีประสบการณ์ และเป็นที่ยอมรับของทุกคน โดยมีธีรศิลป์และฉัตรชัยเป็นรองกัปตันทีม ซึ่งแน่นอนว่าการเจอเลบานอนเป็นงานที่ยาก เพราะแรงกิ้งสูงกว่าเรา แต่เชื่อว่าทุกคนพร้อมสู้เต็มที่เพื่อไปถึงรอบชิงให้ได้ค่ะ ทั้งนี้ทีมชาติไทยจะลงสนามนัดแรก พบกับเลบานอนในศึกคิงส์คัพครั้งที่ 49 วันที่ 7 กันยายน 2566 เวลา 20:30 น.ที่สนามสมโภช 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ